เต็งถ้าเต็งจะสวยกันนี่
โอ้นี่ชี้ให้มาดูเดินให้มาดูพามาดู
นะ ดูดิเนี่ยทุกต้นน่ะ
นี่คือตอนแรกว่าจะทิ้งแล้ว
ทิ้งเอง
มันมันมันหาง
มันมันไม่ใช่ต่ำนะมันเอ็นแล้วตอนนี้มันหนัก
อ๋อนี่มันมันออกตั้งแต่ไอ้โคนไปจนถึงปลายเลยนะ
โอ้โห ดิดูดิท่าดูได้เลยเนี่ย
โอ้โห
<laughs> เสือดูดิเอา
นี่ทา ทาให้ดู
เอาลองจับตั้งขึ้นมาดิอ่ะมันหนักนะมันหนักนะเห็นไหม
จับตั้ง โอ้โห
เนี่ยเนี่ยทุกต้นด้วย
นี่นะตั้งแต่
ไอ้ต้นนี้เนี่ยจะไอ้บิ่งนี่จ้างเขาไม่ได้หรอก
โอ้โห ฮะ
ไอ้บิ่งนี่จ้างเขาไม่ได้มันหางกันเลยนี่แหละนู่นนะมันเอ็นหมดแล้ว มันหนักอะ
อ๋อ
นะเอ็นหมดเลย
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่นี้นะลงไปนี่แค่นี้เลยที่ถ่ายรูปให้ดูไอ้บิ่งนั่นน่ะ
โอ้ยบิ่งนั่นนะถึงแค่เอวเลย
เนี่ยอันนี้เนี่ยเกียร์ก็ร้อนเลย
ถึงงั้นเลย เกียร์แกลอนเลย
เอ้ยเอ้ยก็ร้อนน่ะเกียร์ใบมันเลย
อื
นี่ดูดิเนี่ยมันดกเกินจริงๆนะ
ม แม่ไม่เคยเห็นถั่วอย่างนี้มาก่อนเลยไม่เคยปลูกถั่วไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อนว่างั้น
ไม่ไม่มันเคยมีแต่ก่อนแต่มันไม่สูง
อ๋อ
ทีนี้มันสูงด้วยมันดกด้วยไงมันดกกันสุดสุดเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยดูที่มันหางจะไม่น่าอยากได้ไม่ดูแล้วนี่
อืม
นี่นี่ นี่ดูมันดกนี่นี่นี่
มันดกแบบว่า
มันจะหลังจะเต็งยังไม่ได้สองเดือนนะสองเดือน
ดกแบบเกินกำว่างั้นนะถ้าภาษาบ้านเราอะเนาะ
เกิน เกินคาด
เออเกินความคาดหมาย
นี่ลูกชายบอกแม่บอกว่านี่ดูดิเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยเดี๋ยวมันยัง
เหลืองเหลืองจริงเหลืองจริง
เนี่ยมันยังไม่ได้สองเดือนเลยได้วันนี้นี่
นี่กล้องมาซูกล้องมาสาดมาซูมดูมันเหลืองจริงเนี่ย
เนี่ย
นี่
ถ้าเต็งนะ
เออ
ดูได้ดูดูไหมตอนเต็งอะ
โอ้ นี่กำลังติดทุกข้อจนถึงยอดเลยเนี่ย
โอ้ ไม่มันไม่มีหล่นด้วยมันมีเคยเนี่ยมันเอาจนสุดเนี่ย
โอ้โห <laughs> เอาจนสุดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยพี่เสือ
มันดกแต่เกินกำเนาะ <laughs> โอ้
มันดกจริงๆนี่นี่
นั่นเป็นงาน
นี่ดูดิ แล้วหางนี่ก็มีกำลังใจเอง
แหม นะ
<laughs> เนี่ยหางจะได้ความดกไง
แล้วฉีดโมซ่าไปกี่กล่องกี่รอบแล้วเราอันเนี้ย
ทีเดียว
ฉีดโมซ่าไปตอนอายุมันเท่าไหร่
ข้าง
ฮะ
ประมาณสัก เมื่อมันก่อนออกดอกอ่ะเมื่อมันเริ่มเริ่มจะติดอ่ะไม่ติดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
พอลาเห็นดอกแล้วเราสีดไงเนี่ยทีเดียวเนี่ย
อ๋อ ทีเดียว
เรารู้ไหมว่าทำไมถึงทีสีทีเดียว
ทำไม
ก็มันสูงเกิน
อ๋อเอาแค่ทีเดียวรู้เรื่องเลย
<laughs> มันสูงเกินจริงๆ
อ๋อ
เนี่ยถ้ามันสูงก็นี่มันก็จะไม่ไหวไง
อ๋อ
มันก็จะดกด้วยแล้วมันเรานี่มันเอ็นมั้งเราเนี่ย
อ
เนี่ยมันืหางไง
ม
ไอ้นู่นดีก็นี่
นี่นู่น
อยู่ข้างถนนด้วย
เนาะ
ไอ้นู่นมันเป็นข้างถนนแต่นั่นมันถีหน่อยนั่นก็สอบนั่นอ่ะเม็ดพันธุ์ดีอีนี่พันธุ์มันไม่ดีมันต้องได้ทั้งหางเนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อเอานี่พี่น้องเกษตรกรครับพามาชมกับ
<laughs>
ไร่เขาเรียกอะไรนะถั่ว
ตัวเหลือง
ถั่วเหลืองถั่วเหลืองขนโคไทย
ขนโกไทย <laughs> อันน้องแงะหลังไปเสียเอาแล้วไม่ได้หลอกอะ
<laughs> นั่น บอก ประทับใจถั่วเหลืองหวานแล้วนกหนูมันกินเหลือแต่พันหางหาง เออจะจะทิ้งแล้วจะไม่เอา
<laughs> ทิ้งอี เลยเนี่ยใจอะ
จะลื้อ แหมแต่เสียดายลองเอาโมซ่าไปฉีดรอบเดียว <laughs> ได้ถั่วเต็มกำเต็มเกินเกินความคาดหมาย
โห เกินคาดยิ้มมิงตัวเนี้ย
ติด ติดทุกกิ่งทุกก้านเลยเหรอ
แล้วไม่เคยมีกันนั้นที่นั่นเลยนะนี่มันสุดสุดยอดสุดใบหมดเนี่ยนี่
อืม
สุดจริงๆนะ
นี่ อ่ะเรื่องจริงไม่ได้นะนะดูได้อะ แล้วไอ้นู่นนะไม่ใช่อย่างงี้นะไอ้นู่นถีด้วย
ไอ้นูนไอ้นูนถี
มันมีกระสอบมันมีซื้อมาสักพันมาสามกระสอบ
อ่ะ
ไอ้พันนี้นี่มันมันเม็ดมันไม่สวยมันรีบรีบ
อ่ะ
รีบรีบแล้วก็ก็หวานไปก็แหละมันมีขี้ดิน
อ๋อ
ไอ้นี่มันหวานเนี่ยไล่แล้วตั้ง สามสิบห้าโลนะ
อ๋อ
สามห้าโลแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
อีหน้านู่นดีหน่อยกระสอบอีหน้านู่นน่ะดี
แล้วถั่วเหลืองอันนี้เราเราเก็บเป็นถั่วและเอาไปต้มขายหรือว่าเราขายแก่
ไม่อะ เกี่ยวแต่บิ้งนี่จะไว้ขายสด
อ๋อ
สามต้นกิโล
สามต้นกิโลพี่น้องโอ้โห
<laughs> กะสามต้นกิโลไอเนี่ย
กะสามต้นกิโลเลยนะ
อ่ะเรื่องจริงอ่ะไปดูได้ต้นเต่งอ่ะ
โอ้ถั่วเหลืองถั่วเหลือง
เนี่ยถ้าอยู่ใกล้จะตัดไปลองต้มไปต้นเหลืองนะสามต้นโลจริงๆ
<laughs> โอ้ เอานะเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจหนึ่งความสุขที่พี่น้องเกษตรกรเปิดใจใช้เกษตรโมซ่าเม็ดฟู่เอามาฉีดกับถั่วเหลือง ตอนถั่วเหลืองมันห่างๆแล้วมันจะไม่ได้เรื่องมันไม่ได้ผลเอามาฉีดรอบเดียวทำให้ติดดอกออกผลกำนะกำเกินเยอะแยะมากมายเขาเรียกว่าเกินความคาดหมายมีความประทับใจกับพี่ธมป้าธมนามกุลเลยนะ
จ้ะ ยอดเกต
ป้าธมยอดเกตนะอยู่หัวปะค้าบ้านหัวปะค้าตำบลไกใน
อืมดูที่เนี่ย
อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนี่
อืมดูที่เนี่ย
โชว์ให้กันดูเลยนะ
<laughs>
อันนี้ก็